ไงจ๊ะ
มันมีแต่สองหมื่นกว่าบาทกับสามหมื่นสี่หมื่นทั้งนั้นเลย
โอ้ยเขาซื้อมาเท่านี้จริงๆ
กี่บาท
ค่อยประคองเขาไว้เดี๋ยวเขาพลาดเขา
สองหมื่นแปดเหมือนกันเลย
อะไรนะ เอาไม่ไม่จริงอ่ะ
สองหมื่นแปดห้าร้อย
หวังตายแน่ตายแน่หวัง
อุ้ย
โอ้ยนางนี้นางนี้
แม้มีคนสวยเข้ามากี่คน ฉันไม่เคยสนเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีนี่ต้อนรับเข้าสู่ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ครับผมวันนี้มาเปิดบนรถเปิดคนเดียวเลยบุกเดียวเลยดูวันนี้ครับต้องบอกเลยว่าเอ้ยต้องคุยอย่างนี้ก่อนว่าก่อนหน้านี้ตามช่อง boyoshi ตามยิ้มน้อยอะไรก็จะไปถ่ายที่แบบว่าอ่าที่ไร่ใช่ป่ะว่าทำรีสอร์ทกันใช่ป่ะนั่นแหละเป็นเรื่องของวันนี้เลยครับว่าที่เราไปทำรีสอร์ทแล้ววันนี้เราจะออกไปไหนกันบอกทุกคนกันว่ากระซิบบอกว่าวันนี้ครับพี่ยิ้มครับกำลังจะขับรถไปหาซื้อเต็นท์หลังคาหรือ rooftop เต็นท์เอาไปนอนที่ไร่ด้วยความเงี่ยนของพี่ยิ้มคนเดียวเท่านั้นพี่โบแม่งไม่รู้เว้ยว่าออกไปซื้อเต็นท์แล้วก็ไม่รู้ราคาไม่รู้เฮียอะไรทั้งนั้นเราได้นัดกับทางร้านมาแล้วว่าเดี๋ยวเราจะไปไปติด roof เต็นท์ประมาณสักสี่ห้าหมื่น
สี่ห้าหมื่น
ไม่มีอะไรเลยนอกจากเงินนะเธอจะชอบไหมนะเมาอย่างเดียวนะเธอจะชอบไหมนะ
เต็นท์เฮียอะไรวะราคาครึ่งแสนสัตว์แพงเกินไปเปล่าวะท่านั้นวันนี้เวลากลับมาปุ๊บเราก็จะบอกเมียว่าไม่กี่พันบาทหรอกเมียจ๋าซื้อมาแล้วเดี๋ยวไปนอนที่ไร่การให้ลูกอยู่ข้างบนได้อะไรได้แค่นี้ก็ไม่โดนด่าแล้วเออไปเอาเป็นว่าเราลุยกันเลยดีกว่าตอนนี้กำลังจะเดินทางไปที่ลาดกระบังเป็นร้านของพรรคพวกเพื่อนพี่น้องกันนี่แหละครับขาย rooftop เต็นท์อยู่ราคาค่อนข้างที่จะแบบว่ามิตรภาพนิดนึงไม่ถึงห้าหมื่นหรอกยังไงมันก็หลักหมื่นอยู่ดีหลายหมื่นอยู่ดีอ่ะก็ต้องหลอกเมียอยู่ดีอ่ะเพราะว่ามันรู้สึกว่ากับราคา roof เต็นท์อะไรเงี้ยมันก็คงบอกว่านอนพื้นได้อะไรได้อ่ะมันก็คงไม่เอาอ่ะเราก็บอกว่าถูกๆไว้ก่อนเออไปลุยกันครับทุกคน
Eighty thousand impressions later.
ทุกคนครับถึงแล้วครับตอนนี้ ยกขึ้นบนรถไปแล้วด้วยมาถึงรีบจัดนี่ ไง นี่ก็คือลูกพี่ออฟครับผมคนขายเต็นท์นี่ครับตอนนี้กำลังซ้อมติดตั้งก่อน มันเป็นชุดคิดสำเร็จเลยนะ
ครับประกอบไปแล้วก็เลยเร็ว
อ๋อเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราจะลองกางเอาวันตรงนี้ดูถ้าของผมไม่มีขาแหละก็คือจะพาดมาด้านหลังแต่ถ้ามีขามันก็จะสูงขึ้นไปอีกหน่อยหนึ่งใช่ไหมพี่
ถ้ามันตรงรุ่นอ่ะมันก็จะพอดีกับเนี่ยครับ
เหรออ๋อมันจะแบนเลยใช่ไหม
มันจะเป็นตรงรุ่น ใช่ครับมันจะค้ำกันสองอัน
อืม อ๋อแต่ไม่จำเป็นต้องมีก็ได้
ครับลงหลังเอา
ลงหลังเอาลงด้านหลังรถตรงนี้โอ้ นี่ก็จะเป็นแบบ camper car แล้วตอนนี้มีสปอตไลท์ด้วยนะโอ้โหเต็มยศเลยอ่ะเดี๋ยวช่วยพี่ก็ติดก่อนนะตั้งไว้ก่อนนะ อยากที่ไป นี่ครับทุกคนเดี๋ยวจะพาขึ้นบ้านใหม่กันไปดูกันว่าบ้านใหม่ด้านบนเป็นอย่างไรนะครับของเราขึ้นลงทางหลังรถไปก่อนนะตอนนี้เดี๋ยวเราจะขยับไปขึ้นลงด้านข้างอ่าโอ้โหไฟนี่แบบคลาสสิกเลยกินเหล้าข้างบนเลยว่ะนี่ทุกคน นี่นี่นี่ด้านบนด้านบนขึ้นมาฮะโอ้โหเป็นไงเยโด เฮ้ยมีฟูกให้เรียบร้อยเลยครับไม่ต้องอะไรเลยหมอนใบเดียวอยู่ได้เลยโอ้โหนี่ที่เกี่ยวไฟเฮ้ยโหอยากให้เมียเห็นว่ะโอ้โหโอ้โหแจ๋วว่ะโอ้ยลุงนี้ซื้อนานแล้วเนี่ย เพิ่งรู้นะครับว่ามันมีสลูปด้วยทุกคนนี่นี่สมมุติเรานอนในบ้านเนี่ยโอ้โหดูดิโอ้โหแม่งโคตรเจ๋งเลยว่ะนี่ทุกคนกางเสร็จแล้วครับโอ้โหเป็นไงแม่งน่าไปแคมป์ที่ผายเลยโอเคทุกคนเดี๋ยวพับเดี๋ยวไปกางโชว์ที่บ้านบอกเลยว่าไม่แพงอย่างที่คิดเอื้อมถึงจับต้องได้ไปเจอกันที่บ้านเก็บเต็นท์ก่อนนี่
Many unbearable hours later.
ถึงบ้านแล้วทุกคนอย่างนี้ก็ต้องกางเต็นท์โชว์ชาวบ้านชาวช่องกันซะหน่อยนะ มาดูกันว่าทุกคนจะประทับใจขนาดไหนนะจ๊ะ โชว์ของโชว์ของช่วยกางหน่อยช่วยกางหน่อยเงียนเงียนเงียนเร็วเงียนเร็วช่วยกางหน่อยเร็วจากอะรูปเต็นท์รูปเต็นท์หลังคาจากอะ
ไม่แม่อะไรใส่หลังคา
เออมามา
กูว่าไม่เชื่อหรอกเขาเผลอแค่แค่เอาผ้าใบวางไว้เฉย จอก นี่ของแท้นี่
เชี่ย ของแท้ครับแค่ไม่ตีแบรนด์เท่านั้นเองนะฮะ
ราคาสามร้อยเหรอ
สองร้อยห้าสิบ
เฮ้ย
โถ
นี่กลางนี้ได้ไหม
แม่ไอ้เมียจ๋ากางได้เลยกางได้เลยเพราะว่าอันนี้อันนี้กางออกมาทางด้านหลัง
อ้าวไม่ได้กลางหลังหน้าเหรอ
กางด้านหลัง
โอ้ยโคตรเจ๋งแล้วเปิดท้ายขึ้นไงอ่ะ
เปิดไม่ได้
อ้าวเชื่อ
<laughs> เพราะว่ายังไม่ได้นี่เว้ยยังฮะเต็นท์ไงเต็นท์เต็นท์หลังคา
ซื้อมาทำไมเต็นท์ข้างล่างก็มี
เรามีรีสอร์ทเรามีแคมป์ camper เราต้อง
มีแค่หญ้ากระย่อมเดียวเนี่ยนะ
<laughs> เราต้องเอาไปจอดนี่เดี๋ยวก้าวกลางให้ดูเขากลางให้ดูตัวช่วยเขาหน่อยตัวช่วยเขาหน่อย
ตัวเป็นไรเนี่ย
อย่าทำตาแข็งสิ
กี่บาท
โอ้ยไม่เท่าไหร่หรอกเจ็ดแปดพันบาทเองเนี่ย
พี่เห็นสดๆในนั้นสามหมื่นห้า
พี่เห็นสดๆในนั้นสามหมื่นห้า
ฉีดยาให้ฉันตายไปเถิดหมอ
อันนู้นอ่ะอันนู้นมันแพงราคาอันนู้นมันแพงแต่อันนี้เขาถือถูก
สามหมื่นห้า ตัวจะบ้าปะเนี่ย
ซื้อซีม
ตัวจะมีอะไรตัวก็จะต้องไปซื้อต้องไปเอาจะต้องมี
<laughs> ไม่ใช่เราต้องมี
นี่ติดไฟมาด้วยเหรอ
อ่ะติดไฟติดไฟมีสปอตไลท์ด้วยโอ้ยห้าหกร้อยสปอตไลท์อ่ะ
ซื้อไหมคุณสิบดวงไง
<laughs> เอาตัวเขาวันหน่อยดิเดี๋ยวเขากางให้ดูเขากางให้ดูจริง
กี่บาท
โอ้เดี๋ยวกางให้ดูก่อนแล้วให้ทายราคาแล้วตัวจะ
เดี๋ยวเขาไป search ก็ได้
เอ้ยตัวจะบอกว่าโอ้โห มันถูกจังวะ
สามหมื่นห้า
เท่าไหร่พี่ชาติพูดมาเลย
ก็มีสามหมื่นห้าสามหมื่นแปดนี่แหละ
จริงไหมเนี่ย
จริงจริงเต็นท์แพงมาก
อุ้ยทำไมมันแพงขนาดนั้นน่ะ
เต็นท์หลังคาแพง
แล้วตัวซื้อมาได้ไงเนี่ย
เดี๋ยวกางให้ดูก่อนเดี๋ยวกางให้ดูก่อน
เฮ้ยเก็บง่ายเนี่ยแกะง่ายนี่หว่า
ไม่แพงไม่แพงเอ้ยเขาเห็นว่ามันถูกเขาก็เลยตัดสินใจซื้อเองเลย
เท่าไหร่นะ
โอ้ยไม่กี่พันบาทหรอก
พูดอย่างนี้
มีพิรุษนะ
เชื่อหรอกดูตาดิเท่าไร
โอ้ยนิดหน่อย ให้
ทำตาแหมทำตากระยิ้มกันเยี่ย
กลางก่อนกลางก่อน
ทำให้สวยนะจะไล่กลับไป
นี่เงียบมากเลยโอ้โหตัวเขาบอกเลยว่าตัวต้องชอบ
คืนด้วย
กูว่ากางเต็นท์กว่ากางยากกว่าเต็นท์ข้างล่างอีกว่ะ เนี่ยข้างล่างฝั่งนี้กางเสร็จแล้ว
นั่นน่ะดิพี่
แล้วอีตอนเก็บอ่ะ
ไอตอนเก็บก็เหมือนไอตอนแกะนี่แหละ
แย่งจริง
แล้วจะลำบากนะดู
โอ้ยเดี๋ยวพับได้ก็เสร็จแล้วเนี่ย
แล้วเขามีวิธีแกะอันนี้ออกให้มันง่ายๆไหม
นี่ก็ดึงขึ้นดิ
โหถ้าทางมันจะเห่อะนะดู
มันอยู่ด้วยกันได้มันเงี่ยนเหมือนกัน
เว้ย
กูชอบบันไดอ่ะกลัวบันไดอย่างเดียวได้ไหม
เออได้นี่เสร็จแล้
โอ้โห
วโอ้ยไง
โยชิ
โอ้โหโยโยชิยิ้มเลย
บันไดต้องค้ำไหม
ทำนี่ก็มันตั้งได้มันปรับระดับได้
แค่นี้นอนข้างล่างไม่ได้เหรอ
เออ ฮะ
นอนข้างล่างไม่ได้เหรอ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้มี safe spring ด้วย
อืม
เสียยิ้มขึ้นขยม
ไอ้เหี้ยมีเบาะด้วยเหรอ
เฮ้ย
อ้าวมีนวมพร้อม
เฮ้ยจริงเหรอ
เขาเจ๋งเลย
ฮัลโหล
มีบอร์ดด้วยเหรอ
ว่ะดูดิ
แต่เข้าไปเลยคุณชูชาติขมุดเข้าไปเลย
เท่าไหร่นะเท่าไหร่นะ
เข้าไปเลยไหน
อันนี้ดึงไงอ่ะ
อุ้ยเจ็ดแปดพันบาท
พี่ชาติเจ็ดพันถือเลย
โอ้ยเหี้ยข้างในโคตรกว้างเลย
เออ นี่
โอ้โหนี่คือไฟชีส
กันน้ำแบบล้านเปอร์เซ็นต์นะไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ภูมิใจนำเสนอนะดูอ่ะ
กันน้ำล้านเปอร์เซ็นต์นะทุกคน
ขี้เห่อะเจอกับขี้เห่อะ
เป็นไง
ไหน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 
เป็นไง
โคตรเจ๋งอ่ะ
โอ้โห
โอ้โห
นี่มาหน้ารถนี่
โอ้โหดูด้านหน้าไหนไหนมีลูกเล่นอะไรอีกโอ้โห
เย้ เจ็ดแปดพันเจ็ดแปดพัน
ตัวนี้เหรอ ต้องมีสามหมื่นห้า จริงกว้างขนาดนี้ใหญ่
จริงไหมเนี่ย
ไม่จริงไม่จริง
ขนาดนี้นะ กันน้ำร้อยเหรอ
กันน้ำล้าน
ต้องมีสามหมื่นห้า
โอ้โหเอาไปคืนเลยนะเจ็ดพันอะไรมีเหล็กมีที่นอนมีอะไรขนาดนี้เลยเหรอ
ยังไงถูจ๋าไหม
ไป search ราคาได้
จ๋าไหม
อันนี้มันจะไม่เลอะเพราะว่ามันมันอยู่จากมันอยู่จากพื้นดิน
อ่า
ล้างขาแล้วมันจะไม่เริ่มเต็นท์โน่น
ใช่
เดี๋ยวไปเอาโทรศัพท์กว่านี้เดี๋ยวดูดิ
ไปเอามาเลย
ไม่อยากเชื่อยิ้มอ่ะ
ไม่ต้อง search หรอกราคานี้สวยงามอยู่แล้ว
เดี๋ยวได้แนะนำทุกคนไงก็ถือ
แม่เป็นไงครับโยชิชอบไหมลูกโยชิชอบเปล่าโอ้โหลูกชอบอ่ะเชื่อดิ
โยชิ
ตัวไม่ว่าหรอกลูกชอบ
โยชิ โอ้โห ระวังตกนะลูก
หล่นนะหล่นนะ
อย่างน้อยขังไม่อยู่ได้สบาย
ไงจ๊ะ
มันมีแต่สองหมื่นกว่าบาทกับสามหมื่นสี่หมื่นทั้งนั้นเลย้
โอ ยเขาซื้อมาเท่านี้จริงๆ
ไม่เชื่อเนี่ย ไม่เชื่อตัวมาดูสรุปซื้อไม่กี่บาทเนี่ย
โอ้โหเหมือนของกูเลย เมียจ๋าชอบไหมจ๊ะเมียจ๋านี่ยัง search อีกเหรอ
ยังหา
ไม่ต้อง search แล้ว
กี่บาทวะเดี๋ยวดูกัน
เฮ้ยมันเก่งเว้ยโยชิมันปีนขึ้นปีนลงเองอ่ะดูดิดูดิ
ลง
ได้เขาขึ้นได้
เอออ่ะให้เขาให้เขาหัดให้เขาหัด
กี่บาท
คอยประคองเขาไว้เดี๋ยวเขาพลาดเขา
สองหมื่นแปดเหมือนกันเลย
อะไรนะ เอาไม่ไม่จริงอ่ะ
สองหมื่นแปดห้าร้อย
หวังตายแน่ ตายแน่หวัง
ไอ้โอ้ย
โอ้ยดังดีดังดี
โอ้ยโอ้ยมึงหาอะไรไม่ได้แล้วไงเนี่ยไอ้บ้า อะไรเนี่ยโอ้ยตีต่อหน้าลูกไม่ดีไม่ดีไม่ดี
โอ้ย โอ้
ได้ทั้งเป็นช้ำครั้งนี้ฉันคงจะทนไม่ได้
สองหมื่นแปดห้าร้อย
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
หมดตูดเลยไม่ถึงจริงอ่ะถูกถูกที่สุดในโลกแล้ว
ห้าพัน
เท่าไหร่เท่าไหร่
เจ็ดพัน
ไปซื้อให้กูสิบตัวถ้าไม่ได้ของ
เจ็ดสิบตัวนี่เจ็ดเจ็ดหมื่นเลยนะเอาเปล่า
เอาสิบตัว
โทรสั่งให้เจ็ดพัน
เจ็ดพัน นี่เลย
กูอยากเห็นเลือด
โอ๊ยบอกก็ได้บอกก็ได้บอกก็ได้
เท่าไหร่
ก็เจ็ดแปดพัน
เฮ้ยใครก็ได้ไปสั่งลาบให้หน่อย
เดี๋ยวชี้เอามาเอามาให้แม่เร็ว
กูมีเลือดแล้ว
เจ็ดพันเจ็ดเจ็ดพันเจ็ดพันเจ็ดพัน
อีกเจ็ดแปดพันครบห้าหมื่น
อีกเจ็ดแปดพันครบห้าหมื่น
ราคาไม่บอกไปดูเอาตามนั่นแหละก็ตามตลาดนั่นแหละ
ไม่แต่ว่า แต่ว่าข้างบนอากาศมันดีเนาะ
ดีไหมเอาเปล่าจะเอาไหมเนี่ย
นี่เอามาเอาขึ้นมาโมขึ้นมา
ไหนไหนไหนเขา
เออตัวยังไม่เคยขึ้นมาเลยนี่หว่าเพิ่มเราเจาะรูใหม่
โอ้ สวยจัง
เป็นไง
อย่างนี้สวยอย่างนี้สวย
เป็นไงโอ้โห
สวยจัง โอ้
สุดยอดเลยอ่ะเอาตัวเล็กไปด้วยตัว โอ้โหลูกสองอ่ะ
โยชิระวังลูกโยชิมาตรงนี้
เออเยอะมีอยู่ชอบอะไรก็ได้หมดแหละนะ
ยิ้ม
นี่เขาซื้อให้ลูกเขาไม่ได้ซื้อให้ตัวเองเออเป็นไงชอบไหมครับเด็กๆเมียฉาชอบยังเริ่มเสียดายตังค์ยัง
ก็ สวยดีชอบชอบชอบ ลูกชอบ
เออลูกชอบอะไรก็ได้เอาละเว้ยเอาละเว้ยมีคนบอกคุณสวยว่าคุณเอาเลยบ้านนู้นว่าไงครับบ้านนู้นสำหรับ
ไม่ไม่ไม่เราบอกคุณแล้ว
สำหรับบ้านจันทนุชว่ายังไง
ได้ไหมเราบอกคุณแล้วคุณยิ้มคุณน่ะเอาอะไรมาเนี่ยทำให้เขาเงียบอีกแล้ว
เจ็ดแปดพันพี่เจี๊ยบ
คุณ ไม่เชื่อหรอกว่าเจ็ดแปดพันเดี๋ยวคุณก็ไปงุบงิบกันหลังกล้องอีก
เห็นไหม ขนาดไม่เชื่อไม่เชื่อ
เออ
เฮ้ยสวยสวยสวย
เนี่ยคุณน่ะชอบทำอะไร
บ้าน บ้านจันทนุชต้องมีโอ้
อ๋อมีความคิดอีกแล้วคุณเนี่ย
มีความคิดที่ดีมาก
คุณเนี่ยไปทำมาแล้วปล่อยให้ของเงียนอีกแล้ว
เงียนเงียนเงียนโอ้ยเงียนเงียนนะ
โยโยชิชอบ
ชอบมาก
โอ้โหมันยังมันยังไม่อ้อนไม่ลงเลยเนี่ยเออไป อี พี นี้ก็ถือว่าลูกชอบแล้วกันเมียให้อภัยไปนะจ๊ะไปละ อี พี นี้เราลาเพียงเท่านี้ camper car ของ Sport Rider ของพี่ยิ้มนะครับแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าจะเอาไปกลางที่ไร่จะสวยขนาดไหนเดี๋ยวไปติดตามมาต่อ อี พี หน้าเลยครับว่าการใช้ชีวิตอยู่บนนี้ยี่สิบสี่ชั่วโมงจะเป็นยังไงกดไลค์มาเยอะไปแล้วครับ อี พี นี้สวัสดีครับ